ค่ะสวัสดีค่ะเพื่อนเพื่อนพี่ๆกัลยาณมิตรช่องกดชาพีนะคะวันนี้ก็กลับมาพบกับกดชานะคะเป็นคติธรรมธรรมะดีๆนะคะของวัดท่าไม้นะคะจังหวัดสมุทรสาครนะคะอันนี้กดชาก็ขออนุญาตนะคะ ท่านพระอาจารย์นะคะแชร์ในส่วนของธรรมะดีๆหรือว่าคตินำทางชีวิตนะคะในยุคปัจจุบันนี้นะคะ วันนี้นะคะก็เป็นบรรยากาศที่ตอนเช้านะคะแดดก็ค่อนข้างที่จะแรงนะคะแล้วก็ช่วงสายๆบ่ายๆนะคะกชาเชื่อว่าหลายๆสถานที่นะคะ ไม่ว่าจะเป็นกรุงเทพหรือว่าต่างจังหวัดนะคะก็จะรู้สึกว่ามี มืดฟ้ามัว ฝนนะคะฝนเหมือนจะตกใช่ไหมคะแล้วก็จะอากาศจะครึ้มๆเย็นๆนะคะแดดก็สลัวๆนะคะซึ่งเป็นอากาศที่ดีนะคะแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะกชาก็ดูข่าวพยากรณ์อากาศนะคะว่า ช่วงนี้นะคะก็จะมีพายุนะคะเข้ามาที่จังหวัดต่างๆนะคะทางภาคอีสานเรานะคะ น่าจะเป็นวันนี้นะคะถ้ากดชาจำไม่ผิดนะคะวันนี้เป็นวันแรกแล้วก็ ไปถึงวันที่1เลยนะคะ ของเราเนี่ย ตามต่างจังหวัดในส่วนของพวกภาคกลางหรือว่ากรุงเทพปริมณฑลเนี่ยนะคะน่าจะโดนปลายๆนะคะบางพื้นที่ก็อาจจะมีฝนตกปลายๆนะคะ แต่ว่าทางภาคอีสานนะคะที่กดชาเห็นก็จะมีพวกทางสกลนครอะไรเงี้ยค่ะหนองบัวลำพูน่าจะทางนู้นนะคะก็จะมีพายุฝนนะคะที่เป็นพายุอะค่ะซึ่งอันนี้ก็ถือว่า ต้องระมัดระวังกันนะคะ เพราะว่าถ้าหากว่าพวกพายุฝนต่างๆนะคะซึ่งถ้าหากว่ามีฟ้าร้องด้วยก็ยิ่งอันตรายนะคะการที่จะใส่ในส่วนของทองหรือว่าพวกนาคพวกอะไรเนี่ยค่ะโลหะต่างๆนะคะที่เป็นการดึงกระแส เขาเรียกกระแสไฟอะค่ะก็ไม่ค่อยดีนะคะแล้วอย่างนะคะเพื่อนๆพี่ๆสมาชิกคะที่กดชาเนี่ยเป็นห่วงกังวลก็คือว่า ไม่ให้แบบถ้าฝนตกนะคะเราไม่สมควรที่จะไปยืนใต้ต้นไม้ใหญ่นะคะเพราะว่ามันจะทำให้ฟ้าเนี่ยผ่ามาได้นะคะ ใต้ต้นไม้ใหญ่นะคะหรือในส่วนของที่โล่งแจ้งต่างๆนะคะถ้าจะหลบฝนนะคะภายใต้อาคารจะดีที่สุดนะคะใต้ต้นไม้ใหญ่นี่ก็อันตรายนะคะไม่ใช่ว่าจะคุ้มป้องกันฝนเรานะคะ วันนี้กชาก็ขออนุญาตวัดท่าไม้นะคะจังหวัดสมุทรสาครนะคะของ ท่านพระอาจารย์นะคะท่านได้ เขียนโพสต์เพจนะคะเป็นการดำเนินชีวิตประจำวันนะคะหรือว่าเป็นคตินำทางสู่ใจเรานะคะในยุคปัจจุบันนะคะ ชีวิตของคนเรานะคะก็สอนให้รู้จักความไม่แน่นอนนะคะของชีวิตสอนให้รู้ว่ามีความสุขก็ต้องมีความทุกข์นะคะสอนให้มีสตินะคะกับสิ่งที่ทำอยู่ กับปัจจุบันนะคะแล้วยังสอนให้รู้จักรอนะคะเพราะไม่มีอะไรได้ดั่งใจเราทุกอย่าง เราไม่มีวันเข้าใจชีวิตหากไม่พบกับการสูญเสียเราไม่มีวันประสบความสำเร็จหากไม่ต่อสู้กับอุปสรรคอย่ากลัวอุปสรรคเพราะมันจะทำให้เรายิ่งแข็งแกร่งอย่ากลัวคนยุแยงเพราะมันจะพิสูจน์หัวใจอย่ากลัวความห่างไกลเพราะมันพิสูจน์ความอดทนอย่ากลัวน้ำคำคนเพราะมันไม่มีผลกับตัวตนของเรา ชีวิตและหัวใจของเราจะเข้มแข็งขึ้นเมื่อถูกทดสอบด้วยความจริงที่โหดร้ายเสมอ ขอบคุณเจ้าของบทความนะคะแล้วก็ อีกบทความหนึ่งนะคะที่ท่าน นำมาแชร์นะคะแล้วกดชาก็ขออนุญาตแชร์เพจของท่านนะคะวัดท่าไม้จังหวัดสมุทรสาครนะคะ สิ่งที่พระพุทธเจ้าท่านสอนนะคะพระพุทธเจ้านะคะไม่ได้สอนให้เชื่อโดยงมงายแต่ตรัสว่าอย่าเพิ่งเชื่อจนกว่าจะได้พิจารณาและเห็นด้วยปัญญาคำสอนของพระองค์ได้แก่ความทุกข์คือเรื่องจริงของชีวิตทุกข์เกิดจากความยึดติด ทุกข์ดับได้ด้วยปัญญาและการปฏิบัติเส้นทางดับทุกข์คือมรรคมีองค์8ทำไมพระพุทธเจ้าจึงยิ่งใหญ่พระองค์ไม่ใช่แค่ศาสดาแต่เป็นผู้ชี้ทางไม่ต้องการให้ใครมานับถือโดยปราศจากเหตุผลแต่สอนให้เรารู้จักพึ่งตนเองด้วยสติและปัญญา เพื่อปลดปล่อยตนเองจากความทุกข์ภายในใจตนเป็นที่พึ่งแห่งตนคือหลักสำคัญในพระพุทธศาสนา พระพุทธเจ้าคือผู้นำทางแห่งแสงสว่างคือผู้เปิดประตูสัจธรรมให้ใจเราได้พบกับความสงบเย็นแม้พระองค์จะร่วงลับ ไปกว่า 2,500 ปี แต่คำสอนยังคงสว่างอยู่ในใจผู้แสวงหาความจริงเสมอ พระพุทธเจ้าคือผู้ตื่นผู้รู้ผู้เบิกบานคือผู้ที่ค้นพบความจริงของชีวิตด้วยพระองค์เองและนำทางให้มนุษย์ทั้งหลายได้หลุดพ้นจากทุกข์ด้วยปัญญาอันบริสุทธิ์ พระพุทธเจ้ามิใช่เทพหรือผู้ทรงสร้างโลกแต่เป็นมนุษย์ธรรมดาผู้บำเพ็ญเพียรจนตรัสรู้ความจริงลึกซึ้งของชีวิต พระองค์ทรงเห็นว่าชีวิตนี้เต็มไปด้วยความไม่เที่ยง ทุกสิ่งที่ยึดถือล้วนเป็นเหตุแห่งทุกข์ หากปล่อยวางได้ใจจะหลุดพ้นจากความยึดติด จากเจ้าชายสู่พระสัมมาสัมพุทธเจ้า พระพุทธเจ้ามีพระนามเดิมว่าเจ้าชายสิทธัตถะ แห่งกรุงกบิลพัส ทรงมีชีวิตที่สุขสบายในวัง แต่เมื่อทรงเห็นคนแก่ คนเจ็บ คนตาย และบรรพชิต ก็ทรงเกิดความสะเทือนใจ และแสวงหาทางพ้นทุกข์ให้กับมนุษย์ทุกผู้ทุกคน พระองค์ทรงออกบวช ขัดเกลาจิต ฝึกสมาธิ บำเพ็ญเพียรจนบรรลุพระโพธิญาณ กลายเป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ผู้ทรงแจ้ง ผู้รู้แจ้ง อริยสัจสี่ด้วยพระองค์เอง โดยไม่ต้องพึ่งครูบาอาจารย์ค่ะ อันนี้ก็ จบนะคะในเรื่องของ เพจของวัดท่าไม้จังหวัดสมุทรสาครนะคะ ที่ท่านพระอาจารย์ท่านนำมาแชร์นะคะอ้อก็ชาลืมนิดนึงนะคะ แล้วท่านก็จะฝากทิ้งท้ายไว้ว่า ใจเย็นให้มากขึ้น เมื่อไหร่ก็ตามที่เราลงมือทำอะไรด้วยความรีบ และความใจร้อนไม่ว่าผลลัพธ์จะออกมาเป็นแบบไหน แต่ใจของเรามักทุกข์ไปด้วยแล้วตั้งแต่ตอนนั้น จงทำใจของเราให้สบายๆ อดทนรอให้เป็น เชื่อว่าสุดท้ายชีวิตจะมีคำตอบที่ดีให้กับตัวเราเสมอ ค่ะ อันนี้ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับ คำคมหรือว่าคตินำทางชีวิตนะคะที่ท่านพระอาจารย์วัดท่าไม้นะคะท่านได้ มาแชร์ให้กับลูกศิษย์ลูกหาท่านได้เห็นเพจนี้นะคะโกชาก็ขออนุญาตมาแชร์นะคะ เพราะว่าเป็นคตินำทางที่ดีนะคะ ก็ สรุปนะคะก็คือว่าคนเรานะคะที่พระพุทธเจ้าท่านตรัสไว้นะคะก็คือ สตินะคะกับปัญญาแล้วก็ศีลธรรมนะคะเป็นตัวนำทางชีวิตของเรานั่นเองนะคะ แต่มนุษย์เรานะคะก็ จะให้พ้นทุกข์ซะทุกอย่างทุกเรื่องมันก็เป็นไปไม่ได้ใช่ไหมคะ ขึ้นชื่อว่าเกิดมาเป็นมนุษย์นะคะ ความสุขกับความทุกข์มันก็เป็นของคู่กันนะคะ แต่ว่าเรานะคะควรที่ คิดไตร่ตรองด้วยสติและปัญญานะคะโกชาเชื่อว่าทุกๆคนนะคะที่เกิดมาในโลกใบนี้นะคะ มักจะแสวงหาคำตอบให้กับตัวเราเองไม่ว่าทางใดก็ทางหนึ่งนะคะ ในเรื่องของปัญญาหรือในเรื่องของสิ่งที่เราอยากรู้ใช่ไหมคะ ก็ มันก็ไม่ใช่ว่าเรื่องงมงายนะคะ เพื่อนๆพี่ๆสมาชิกคะอย่างทำไม เราถึงมีในส่วนของหมอดูถูกไหมคะทำไมเราถึงมีในเรื่องของจิตวิญญาณหรือว่าไพ่ยิปซีไพ่ทาโร่เพราะว่าพวกนี้นะคะก็จะเป็นในส่วนของไม่ใช่ว่าเป็นการงมงายนะคะเพื่อนๆพี่ๆสมาชิกคะเป็นการที่มนุษย์เราเนี่ยอยากรู้แล้วก็อยากหาคำตอบจากสิ่งสิ่งนั้นที่เราอยากรู้เท่านั้นเองนะคะ กฎชาจะบอกว่ายังไงดีล่ะ สิ่งเหล่านี้นะคะก็จะเป็นเหมือน แรงผลักดันหรือว่าแรงบันดาลใจที่ทำให้ มนุษย์เรา ใคร่ศึกษาหรือว่าอยากรู้นะคะ เพื่อดำเนินชีวิตนะคะที่ดีหรือว่าดำเนินชีวิตไปในส่วนของ เขาเรียกว่าอะไรอะเส้นทางที่ อาจจะเรียกว่าสมบูรณ์ดีไหมอะคะคือเป็นเส้นทางที่นำพาชีวิตเราให้ ประสบในสิ่งที่ชักนำชีวิตเราอะค่ะให้ประสบในสิ่งที่เป็นความจริงเป็นในรูปธรรมมากกว่านามธรรมนะคะที่กดชาเชื่อตรงนี้นะคะอันนี้มันก็เลยคล้องจองกันนะคะว่ามนุษย์เราเนี่ย ต้องหาสิ่งที่เขาเรียกว่ายึดเหนี่ยวจิตใจอะค่ะก็เหมือนเรานะคะที่สวดมนต์ไหว้พระนะคะ เราก็ต้องการสิ่งที่ยึดเหนี่ยวจิตใจของเราเช่นกันนะคะแล้วก็อันนี้ไม่ใช่เป็นการงมงายนะคะเพื่อนๆพี่ๆสมาชิกคะก็เหมือนกับว่าเราหาเครื่องยึดเหนี่ยวจิตใจของเราเพื่อที่อยากรู้สิ่งปัจจุบันและอนาคตเท่านั้นเองค่ะ นะคะมันจะเป็นคำตอบให้เราแล้วก็ทำให้เราได้เขาเรียกว่า รู้แจ้งเห็นจริงอะค่ะแต่ก็ไม่ใช่ว่า เชื่อไปหมดทุกอย่างนะคะแต่ก็ให้ฟังอย่างมีสติใช้วิจารณญาณของตัวเราเองนะคะหรือว่าจิตสัมผัสของเราได้นะคะคือจะบอกว่าสิ่งเหล่านี้รู้ไว้เป็นแนวทางนะคะ มันก็จะเป็นอะไรที่เหมือนกับว่าเติมเต็มชีวิตให้กับเราได้การดำเนินชีวิตที่ให้กับเราได้นะคะในส่วนที่เราอยากรู้แล้วก็ทำการศึกษาเข้าใจทุกสิ่งทุกอย่างในโลกใบนี้นะคะมีทั้งสุขและทุกข์แล้วก็เราก็สามารถทำให้มัน balance ได้นะคะในชีวิตนะคะวันนี้กดชาก็ฝากไว้เท่านี้นะคะขอบพระคุณมากนะคะที่รับฟังคลิปกดชานะคะแล้วกดชาก็ขอนำคลิปดีๆในเพจธรรมะนะคะมาแชร์มาบอกกล่าวกับเพื่อนๆพี่ๆสมาชิกนะคะวันนี้บุญรักษาปกปักคุ้มครองนะคะ ค่ะสวัสดีค่ะ